ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทัก
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเกม ARK นะครับในช่องเหมียวทีวีนะครับอ่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสร้างเรือนะครับแล้วก็ไปจับกบกันนะครับ นะเราไปติดตามกันเลยนะครับไป เอาละครับก่อนที่จะไปนะครับเรามาทำเรามาต่อเรือกันก่อนเนาะนี่ผมไปเตรียมอะไรมาแล้วนะครับแอบเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่าผมก็เตรียมมาแล้วนะนะอยู่ไหนวะยังนะครับผมเหลือไม้อีกนิดหน่อย <laughs> ขอโทษทีครับ เออผมลืมไปนะครับว่าผมก็แอบไป พัฒนาบ้านตัวเองนิดหน่อยนะครับดูดิโหเต็มเลย ดูดิดูดิกำแพงก็มีประตูแล้วนะเออมีบ้านมีกำแพงมีอะไรแล้วนะครับ อ่าปลอดภัยแล้วทีนี้เราจะไปจับกบเฉยๆนะครับนี่ ผมเตรียมอานมันมาแล้วนะครับนี่นะผมไปได้มาจาก AirDrop นะครับ ไปเราไปเลยปิดประตูบ้านก่อนนะ เออต้องตัดไม้นะครับ อ่ะเออยังไม่พอยังไม่พอ นี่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 อ่ะพอหรือยัง พอยังเอ่ย อีกนิดหน่อยครับอีกห้าสิบ อ่ะโอเคพอแล้ว นี่ทำการครับเลยครับ เราจะไปจับกบกันนะวันนี้ เออยังไม่เสร็จอีกเหรอ เสร็จยังอ่าเสร็จแล้ว เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะเอาวางตรงนี้แล้วกัน อ่า นี่เลยเรือของเรา ไปละ เออ จะไปจับกบนะครับต้องเตรียมอะไรลูกดอกอะไรเตรียมพร้อมหมดแล้วยัง อ่ะพร้อมหมดแล้วนะ อ่าพร้อมหมดแล้วไปเลย ไปกันเลยครับ เออเดี๋ยวดูก่อนว่าต้องเข้าไปทางไหนทางนี้นะครับเข้าไปเลย ไปเข้าไปเลย ไปเจอกันตอนหน้าด่านครับ ไปครับไปครับ ไม่ต้องถึงหน้าด่านนะอ่ะให้เฮ้ยเฮ้ยโหดูนกมันฉกไปอ่ะดูดิครับดูเรือผมไหมเท่ไหม เออแอบตกแต่งนิดหน่อยนะครับเออ เออไปไปเลยนะครับ อันนี้คือกันจระเข้ขึ้นเลยนะครับ <laughs> นี่ดูมีทั้งกล่องมีทั้งที่ปลูกผักครับเออเอามาทำไมไม่รู้เลยเออ ดูป้อมปราการเคลื่อนที่นะครับ เราอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับไปกันเรื่อยๆครับไปกันเรื่อยๆ ตอนนี้เราจะไปจับเจ้ากบกันนะเพราะว่า กบนะครับมันมีลิ้นที่มันมีพิษนะครับน่าจะนะที่ผมเคยเออแบบเคยเห็นเคยอะไรมานะครับมันมีลิ้นที่มีพิษนะครับสามารถทำให้เราสลบได้นะครับอ่าผมก็เลยอยากใช้มันเพื่อไปจับสัตว์อื่นนะครับเอออาจจะมีประโยชน์นะครับ นะเราถึงนะครับนี่เรามาถึงเจ้าป่าดงดิบแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามันมาหาผมนะครับ ไหนลองหน่อยดิลองหน่อยดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ นัดเดียวหลับครับ เป็นไงล่ะครับ อ่าผมไปอัปเกรดตัวเองมาเหมือนกันนะครับเออไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะ เอ๊ะเจ้าเป็ดตัวนี้ เอาไงล่ะเอาไง เอาไงเอาไงทำไม เฮ้ย แหมเป็นไงล่ะผมโหดไหม raptor raptor ไปไหนละ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเป็ดมาผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจ้าเป็ดข้าขอโทษ เอ้ยไม่ได้ตั้งใจน่ะ นี่นี่ตายซะอ้าวผมจะมาเอาไอ้ดอกมันหายไปแล้วเออช่างมันเถอะผมมาช้าไป ไปขึ้นเรือ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเรือ ไปจับกบกัน เออช่องนี้ไม่ค่อยมีสาระนะครับเออปวดหัวนิดหน่อยนะครับกับช่องนี้ครับก็ไม่เป็นไรเนาะเอออย่าถือสากันนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเตรียมอาวุธก่อนนะ แบบ เออเจ้าลูกดอกธรรมดาก่อนนะเออเผื่อมีจระเข้อะไรผมจะได้ยิงมัน ผมน่าจะเข้าไปไม่ได้นะผมเอาเรือจอดตรงตรงนี้แหละ อ่ะเรือไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปเลย คุณได้ยินเสียงเสียงกบร้องไหมเฮ้ยนั่นไงอยู่ตรงหน้านู้นนะครับเห็นไหม เฮ้ยโอ้โห เออเฮ้ยจระเข้โดดได้เหรอเออเคลิเอเตอร์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าชื่อมันเออกาลิเอเตอร์อะไรประมาณเนี้ยเออจำไม่ได้นะครับ เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมต้องไปหาเจ้ากบแล้วเฮ้ยโอ้โหงู <laughs> ผมโดดข้ามหัวมันเลย โอ้โหนี่อ๋อผมมาเจอแล้วอันนี้ผมมาเจอแล้วนะครับนี่โอ้โหเจ้ากบนะครับ เฮ้ยงูตามผมมาว่ะไหนสู้ดีไหม เดี๋ยวขอลูกดอกธรรมดาดิ อ่ะมาดิ เตรียมพร้อมเสมออะเตรียมพร้อมเสมออะมาดิ มาดิ โอ้โห เดี๋ยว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  นี่โอ้ย นี่ขำ <laughs> ติดเหรอติดเหรอ เออติดเหรอ ติดแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ไม่มีตัวอะไรนะไปไปจับกบต่อ โอ้ยโอ้โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเออเลือดสีแดงๆคุณเห็นไหมนั่นมันบอสหรือเปล่าใช่ครับบอสเอ้ยใช่ครับบอสใช่ใช่ใช่ไอ้นี่จระเข้โอ้ไม่ไม่โอ้ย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 มันไปไหนแล้วโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยหืมรองเท้ากู แตกเลย อะไรวะเนี่ยมาดิ มาดิมาดิโหเวลสองจะมาสู้กับเวลร้อยกว่าเหรอเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าคิดเชียว อ่ะเอาเป็นลูกดอกธรรมดาแล้วกันลูกดอกพิษธรรมดานะครับ ไปจับกบครับ อยากได้ตัวสีขาวอ่ะแต่ตัวสีเขียวก็ไม่เป็นไรนะเออ แต่เราไปจับที่มันแบบโอ้ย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 หืมจับที่มันดีๆกว่านี้นะครับโหบอสนะครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้ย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 โดนงาบครับ ไม่ไม่ไม่โอ้ยโอ้ยหืมวิ่งวิ่งไม่ไม่ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาดิมาดิโอ้ยโอ้มาดิมาดิเป็นมาดิมาดิกลัวเหรอเวลสิบสองอะเวลสิบสองนึกว่าเจ๋งเหรอ เออเป็นไงโหลูกดอกลูกดอกฟรีครับ เฮ้ยนั่นมันบอสนะครับบอสบอสอะไรอะโอ้ย ไม่ไม่อยากไปใกล้ว่ะ <laughs> กลัวตายเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมเป้าหมายของผมคือจับกบนะครับผมยังไม่สู้บอสนะเออตอนนี้เราไปหาเจ้ากบก่อนนะไม่ปลอดภัยสัสๆนะครับตรงนี้แนะนำว่าถ้า ยังไม่คล่องหรือเวลน้อยๆอย่าเพิ่งมานะครับเออยังไม่มีของโหดๆนะอย่าเพิ่งมานะครับไม่ใช่ว่าอย่าเพิ่งมานะครับคืออย่า อย่ามาเสี่ยงเหมือนผมนะครับเอออย่าทำอะไรโง่ๆแบบผมนะครับโอ้โหทำไมกบเฮ้ยนั่นไง เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่ เออมันอ่านึกว่าตายครับนัดเดียวจอดครับ เฮ้ย นี่นี่เป็นไงล่ะนัดเดียวจอดอ่าเวลสี่นะครับ เวลสี่ก็มันก็ไม่เป็นไรนะเอ เวลสี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มเวลให้มันแถวนี้แหละ ได้มาปุ๊บฟาร์มเวลเลยนะครับ เฮ้ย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 อืมเฮ้ยอยากท้าทายอยากท้าทายเหรอโอ้เวลสี่นึกว่าโหดเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องส่องมันดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแว่นขยายผมอยู่ไหนเนี่ยนี่นี่นี่ ไหนส่องหน่อยอ่าโอ้โหเลือดเกือบตายครับผมยิงไปนัดเดียวเองนะผมลืม มันกินอะไรเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้มันกินอะไรแมลงเหรอกินมันกินเป็นแมลงใช่ไหมหรือว่ากินเป็นพืชผลไม้ไม่รู้ว่าผมมาใส่ไปก่อนนะ อ่ะอ้าวกินทีเดียวได้เลยเหรออ่า ชื่อว่า เค โล โลนะครับเออ เขียนถูกหรือเปล่าอ่ะ อ่าแล้วก็ เป็นนี่นะครับอ่านมัน เออมันรับน้ำหนักผมไม่ไหวนะ <laughs> ทำไงดีเนี่ยเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องให้มันไปสู้นะครับเพื่อเอาพลังมันนะครับ เฮ้ยนี่ไงอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะเป็นไงเป็นไงอ่าให้มันตีผมนะ อ่าฮะแล้วตัวเองเป็นเหยื่อล่อเลยครับ <laughs> สลบเลย แผนไม่ค่อย work เท่าไหร่เอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อเลยครับเพราะผมไม่รู้ว่ากดตัวอะไรให้มันไปตีอ่ะอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย นี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ยเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเคโรโลของข้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยเออจัดการมันเลยจัดการมันแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัพเป็น นี้ให้มันก่อนนะ อ่ะขี่ได้ยังอ่าโอเคได้แล้วครับ ทำน้ำหนักให้มันนะครับ อ่ะขี่ได้แล้วตอนนี้ผมก็พามันไปตีได้แล้วไปไปเก็บเบี้ยวมันกันเลยครับ นี่ เออไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับผมมาตีมันทำไมเนี่ย โอ้เล่นรุ่นใหญ่เลยนะนี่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  นี่นี่หนีดิหนีดิ <laughs> อยู่ทำไม นี่ โอ้ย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 นี่นี่ นี่อ่ะคลิกขวาได้ด้วยนะครับนี่ นี่ นี่ นี่นี่ เฮ้ย จะหนีไปไหนอ้าโอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับโหดไหมอ่ะกบผมโหดไหม อ่าผมจะไปฟาร์มเบี้ยวมันก่อนนะเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้ไม่ไม่สู้ ถอยถอย โอ้แบบนี้ไม่สู้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นี่เอาเหรอเอาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ โอ้เจ็บเจอแบบเมื่อกี้ไม่สู้นะครับเออไปละไปละไปเก็บเวลที่อื่นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอนี่เอาเหรอมาอีกไหมมาอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหมแหม เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดดเลยเลยเลย มาดิมาดิทีเดียวตายอะเวลสามเหรอ นี่นี่ นี่นี่ นี่ เฮ้ยมันไม่หลับอ่ะ ทำไมมันไม่หลับอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเจ้ากบ เฮ้ยมันหลับแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลับนะครับน่าทุกคนครับมันมันใช้ได้ผลนะครับแบบเอาตัวเจ้ากบนะครับไปตีตัวอื่นให้มันเพื่อมันสลบนะครับเราจะได้จับง่ายๆนะอ่าแบบนี้มีประโยชน์นะครับ <laughs> เราได้ตัวมีประโยชน์มาแล้วนะครับ ไว้เราค่อยหาคู่มันนะแต่ผมอยากได้ตัวสีขาวอ่ะตอนนี้ยังไม่มีอ่ะตอนนี้เราได้แล้วนะครับเราก็จะไปตีตัวอื่นกันเพื่อเก็บเวล จระเข้นี่นี่จระเข้อ่ะจระเข้อ่ะนึกว่ากลัวจระเข้อ่ะนี่นี่ อ่าอ่า นี่นี่ตีให้หมด ดูดิดูดิผมตีไปแล้วนะเมื่อกี้มันจะสลบไหมอ่ามันสลบครับ อ่ามันสลบนะมาดินี่มาดิมาดิ มาดิกลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหน มาดิมาดิ มาดิมาดิโอ้ มาดิมาดิตวัดลิ้นทีเดียวอ่ะอ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยตลอดตวัดลิ้นน่ะของเต็มหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่นี่เอาเหรอจะเอาเหรอ โอ้โห นะอัพเลือดให้ เดี๋ยวนะ อืมอืมอ่าอ่าอ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสักหน่อยดีไหม เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมล่ะเอาหน่อยไหมล่ะเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยผมหลับแล้ว เอาเจ้ากบช่วยด้วยเจ้ากบช่วยด้วยเจ้ากบ โอ้ยเอาละทุกคน ผมได้ไปเอาชุดเอาอะไรมาแล้วนะครับอ่าเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราไปจับกบใหม่นะครับตายนะครับเมื่อกี้โอ้โหมีตัวโหดกว่าอยู่นะ ไปนะครับอ่ะไปหาต่อไป เอาละทุกคนครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับอ่ะผมเช้าแล้วผมมาเจอเจ้านี่พอดีนะครับนี่นี่ ผมก็จับมันเลยนี่ตัวนี้นะ ระหว่างรอเช้านะครับผมมาเจอตัวนี้ก็เลยจับมันเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับก็จะได้มาแล้ว เออเดี๋ยวเราจะไปจับกบกันนั่นไงนั่นไงผมเห็นละอ่ะเดี๋ยว เจ้าห้าห้าห้าแล้วกัน ชื่อสิ้นคิดนะครับ อ่ะลงมาขี่เลยอ่าเราเป็นนักรบมังกรแล้วนะครับตอนนี้ ไหนไหนเจ้ากบอยู่ตรงนี้นะ เออ นึก เนี่ยแหละ ได้ไหมอ่าได้เวลสิบหกโอเคครับ มันกินอะไรมันกินเนื้อเหรอมันกินอะไรผมผมให้มันหมดเลยนะไม่รู้มันกินอะไร อ่ะแล้วกินมันจะกินอะไรเนี่ย อ่าให้หมดให้หมด กินแล้วกินนะให้หมดเลย รอมันหิวนะครับรอมันหิวอ่ะมันกินละ กินอะไรเอ่ย เนื้อมีสามสิบแปดนะครับ เดี๋ยวดูนี่มันกินอะไร เร็วหน่อยเร็วหน่อยอ่าโอเค อ่าเจ้า เจโล โลนะครับ สองอ่ะเพราะตัวที่หนึ่งมันตายไปแล้ว เอาเอาดิ อ่าให้เจ้ากบมันตี ตีมเลยตีมเลยอ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากแบบนั้นแหละ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเพิ่มเป็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยพ่อจัดการมัน เออแบบนั้นแบบนั้นอ่าโอเค เยี่ยมมากเก่งมากๆเลย ลองสักหน่อยไหม นี่นี่เอาเลยเอาเลยแบบนั้นแหละอ่าเอาเลย ใช่ใช่แบบนั้นแหละเออนั่นแหละตีมันเลยตีมันเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ้าวโคตรเก่งเลยเว้ย เออ ลูกเก่งมากลูก อ่ะ ต่อไปก็ ตัวนี้แล้วกัน เออ นี่นี่จัดการมันเลยลูกพ่อ จัดการมันจัดการมันเออจัดการมันเลย เดี๋ยวนะ จัดการมันจัดการมัน เฮ้ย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 อะไรอะอะไร เดี๋ยวนะ แล้ว เออ เจ้า กบผมมันไปไหนแล้ว อ่ะ อ่ะ มันอยู่ข้างในนี่ครับ นี่รู้สึกว่าตีไม้มันก็จะเวลขึ้นกันนะครับ อ่าขึ้นจริงด้วย <laughs> เออ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับเราจะไม่เล่นแล้วนะเออคือแบบเราจะไม่สู้แบบไม่เก็บเวลนะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะมันไม่ปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวไปอ่ะไปอีกหน่อยครับจะถึง นี่นี่ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ยจะตายครับลืมไป กลับบ้านนะครับกลับกลับเราต้องกลับแล้วครับอย่าห้าวอย่าห้าว อ่ะ ถึงแล้วนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว เออ อ่าอ่าไม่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 โอ้โหเกือบเกือบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวโอ้ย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  โอ้ โห โอ้ย โอ้โห นี่ผมสร้างมาทำร้ายตัวเองชัดๆนะครับ ไปกลับบ้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ ไปครับไปครับอย่าไปสนใจมันครับ เฮ้ยเอาเจ้า เฮโร่ลูกพ่อกลับมากลับมา เฮ้ย โหทุกคนครับตายอีกแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย โอ้ผมได้จับใหม่อีกแล้วนะผมเอาอ่านหน่อยนะแล้วผมจะไปจับใหม่ละ ผมเฮ้ยเอา <laughs> มันไปใกล้เรือผมเลยมันตายนะ ตายยังเนี่ยยังไม่ตายแล้วมันแค่สลบแล้วครับ เออช่างมันครับผมจะไปจับใหม่แล้ว หาจับแถวใกล้ๆนี้ดีกว่า ไปไป อะไรวะเนี่ยคลิปน่าจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้จะตัดให้สั้นที่สุดนะครับ อ่ะเราเจอตัวสีดำครับโอเคโหเท่กว่าเดิมครับ อ้าว อะไรวะเนี่ย นี่เลยโอเคเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ได้ครับ โอ้อ้าว ตาย อ้าวไม่ใช่ผมลืมไปมันไม่ใช่ลูกดอกสลบ นี่ เออเออ นี่ เป็นไง อ่าทีเดียวรู้เรื่อง เฮ้ย เจ้าพวกแมลงเจ้าพวกแมลงโง่อ่ะตายซะ นี่ ตายซะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมีรู้สึก ดูหน้าตามันแล้วมันจะไม่ปลอดภัยอ่า จะไปไหนจะไปไหนหนีทำไม เอ้ยคราวนี้แหละผมจะไม่ให้มันตายแล้วนะ มันกินเนื้อนะตัวเนี้ยไม่รู้มันกินหรือเปล่าอาจจะ มันกินครับ โอ้อะไรวะตัวสีดำเมื่อกี้ตายเฉยเลยผม ถือลูกดอกผิดอันนะครับเดี๋ยวถ้ามันฟื้นผมจะพาไปเก็บเบี้ยวอีกนิดหนึ่ง <laughs> เก็บเบี้ยวอีกแล้วนะครับ นิดหน่อยอะนิดหน่อยอะ โอเคโลโล สามแล้วตัวนี้ ตายไปสองตัวแล้ว นะเจ้าตัวแมลงนี่ก็ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่านี่ลูกพ่อเอาเลยจัดการมาเลยนั่นแหละนั่นแหละเออเยี่ยมมากเยี่ยมมากแบบนั้นแบบนั้น อ่ะเดี๋ยวอัพนี่ให้ อ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมมากโอ้ ว้าว โอ้ยโอ้ยเออจัดการมันเลยจัดการมันแบบนั้นแบบนั้นเยี่ยมเยี่ยม อ่ะ อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย ใส่อานให้เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้นี่ นี่ อ้าวสลบอยู่เหรอ อ้าวสรุปว่ามันสลบอยู่ครับเดี๋ยวรอมันฟื้นแป๊บหนึ่งนะครับอ่าทุกคนครับเดี๋ยวเราจะจะตัดไปตอนที่อยู่ที่เรือเลยแล้วกันเนาะนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาละครับนะเรามาถึงที่เรือเราแล้วนะครับนะมาถึงอย่างปลอดภัยด้วย เรา จะกลับบ้านกันเลยนะไอ้นี่ก็นอนตายอยู่ดิ ตายแล้วเหรอ <laughs> งั้นไปแล้วนะครับกลับบ้านดีกว่าเนาะทุกคนเจอกันที่บ้านครับเอาละครับทุกคนครับผมมาถึงบ้านผมแล้วนะครับ เฮ้ยเหนื่อยนะครับเออ <laughs> วันนี้นะครับการจับกบนะครับ <laughs> ที่บอกว่าง่ายก็ก็ง่ายนะครับแต่มันจะยากตรง ที่แบบโหกว่าจะให้มันกลับบ้านได้นะครับโหโคตรนานเป็นไงกับ อี พี นี้บ้างครับ กับการจับกบครับเอ่อ ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับอ่ะเฮ้ยเจ้านกครับ มาต้อนรับเลยนะครับนะผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เอ่อยังไงเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาจับสัตว์อะไรก็คอยดูกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม